ชาวราศีเมษ จะได้โชคจากผู้ใหญ่ จะได้ร่วมงานกับคนที่อายุมากกว่าหรือจะต้องทายว่าผู้หลักผู้ใหญ่ให้โอกาสหลายๆท่านอาจจะเป็นวิศวกร หลายๆท่านอาจจะทำงานที่จะต้องเกี่ยวโยงกับผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองนี้อ้าวเอาเป็นว่าสำหรับชาวราศีเมษ ก็คือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายนจนถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาคมที่ราคาที่ราคาอ่ะเดี๋ยวเราว่ากันเรื่องของการเรื่องของงานการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภจะเป็นอย่างไร อ้าว แล้วก็แวดล้อมต่างๆชาวราศีเมษ ในเรื่องของการเดินทางถ้ามีการเดินทางหรือบางท่านอาจจะกำลังวางแผน ในเรื่องของการจะไปขอพรหรือว่าเป็นการท่องเที่ยวเป็นหมู่คณะ จะทำให้เกิดพลังงานดีๆเกิดขึ้นกับชีวิต ชาวราศีเมษ ใช้พลังงานไปแยะ ทำบางสิ่งบางอย่างทำโครงทำโครงการบางอย่างทำโปรเจกต์บางอย่าง ดูเหมือนถ้าจะดีถ้าจะดีทำไปทำมาอ้าวไอ้เหี้ยมล้มเหลวเฉยเลยเป็นแบบนี้นะทำอะไรก็ไม่สะดวกทำอะไรก็ไม่สบายติดติดขัดขัดไปหมด ว่าแบบนี้อ่ะแปดไม้เท้าแต่อาจารย์บอกว่าคนที่กำลังจะ ตัดสินใจ โยกย้ายหรือว่าจะเปลี่ยนงานช่วงนี้อาจารย์บอกว่าอย่าเพิ่งย้ายงาน อย่าเพิ่งย้ายงานโอเคอาจจะมีความละเกะละกะหน่อย ห้าไม้เท้าขึ้นมาอาจจะมีการขัดแข้งขัดขาห้าไม้เท้าขึ้นมาอาจจะมีการไม่ลงรอยกันในเรื่องของคนในองค์กร จะว่าแบบนี้นะเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ใครที่คิดจะตัดสินใจว่าเฮ้ยลาออกแม่งเลยอาจารย์เทพลาออกแล้วหางานใหม่จะดีหรือเปล่าในช่วงนี้ ออกได้ไหมออกได้แต่จะหางานค่อนข้างยากหลายหลายท่านตกงานมาเป็นปีๆแล้วก็ยังไม่ได้งาน ฮะ ผัวเลี้ยงเมียเลี้ยงก็ถือว่าโชคดีไปแต่ ชาวราศีเมษใครที่ตกงานอยู่จะมีข่าวดีในเรื่องของอะไร จะมีผู้อุปถัมภ์เข้ามา ผู้อุปถัมภ์หมายความว่ายังไง ก็หมายความว่าคือคนอุปถัมภ์มาว่าแบบนี้แล้วกันอย่าเพิ่งเปลี่ยนการอย่าเพิ่งเปลี่ยนงานอาจารย์ว่าแบบนี้ส่วนในเรื่องของใครที่ลงทุนไปแล้วบางครั้งบางคราวอาจจะลงทุนแล้วเป็นหนี้เป็นสินในช่วงนี้อาจจะรู้สึกว่ามีความอึดอัดมากๆในเรื่องของการทำมาหากินชักหน้าไม่ถึงหลังเงินไม่เข้ามาตามเป้าเป็นแบบนี้ อ้าวก็ถือว่ามันก็เป็นแค่ช่วงจังหวะจังหวะหนึ่ง ไม่มีใครตกตลอดไปแล้วก็ไม่มีใครอยู่สูงตลอดไปมันจะมีบางสิ่งบางอย่างทำให้เราล่วงได้แล้วก็จะมีบางสิ่งบางอย่างดันทำให้เราโชคดีมากขึ้นอาจารย์ว่าแบบนี้ที่ราคาที่ราคาอ่ะแล้วชาวราศีเมษจะได้โชคได้ลาภจากผู้หญิงเจ้าเนื้อ หมายความว่ายังไง ผู้หญิงเจ้าเนื้อ ไม่ผอมแล้วก็ไม่อ้วนเขาเรียกว่ากำลัง กินทีละขาอ่ะแบบนี้เพราะฉะนั้นใครที่จะซื้อหวย ใช้สายตาโลมเลียไปที่แผงแล้วก็ดูซิว่าเจ้าเนื้อเปล่าตามที่อาจารย์เทพบอกเอ้ยได้ว่ะเฮ้ยมันขาวด้วย ซื้อเลยซื้อลอตเตอรี่เลยแล้วถามว่าอาจารย์เทพที่ผ่านมาอาจารย์เทพถูกหวยบ้างเปล่าถูกแดกทีละขาอ่ะว่ากันต่อไปในช่วงนี้ชาวราศีเมษอาจจะรู้สึกว่าเจ้านายจุกจิกกวนใจมากๆอึดอัดไม่เป็นตัวของตัวเอง จะกลับมาปรึกษาคนที่บ้านก็ไม่ได้เพราะอะไร คุยกันคนละภาษา ในช่วงแรกหาดอาจจะโอเค รูปร่างหน้าตาได้ผิวพรรณได้เคมีในเรื่องของเอ่อเรื่องของเพศไปกันได้แต่ทัศนคติค่อยๆเริ่มห่างกันเพราะอะไร อย่างที่อาจารย์บอกไปหลายๆคลิปเรื่องของ character เอ่อเรื่องของ character เรื่องของเนื้อแท้มันจะค่อยๆออกมามันใช้ระยะเวลานานแต่จำไว้ว่า character ไม่สามารถปกปิดกันได้เพราะอะไรมันเหนื่อย การที่ไม่เป็นตัวของตัวเองมันจะเหนื่อยเพราะไอ้การที่เราไปหลอกเขาอะมันได้แค่แป๊บๆเป็นแบบนี้ที่ละค่ะอ้าวว่ากันต่อไปชาวราศีชาวราศีเมษระวัง ระวังเพื่อนขัดผลประโยชน์ระวังหุ้นส่วนขัดผลประโยชน์ หมายความว่าไงในการลงทุนที่ผ่านมาชาวราศีเมษอาจจะถูกหุ้นส่วนอาจจะถูก คู่ค้า เอาเปรียบ นะช่วงนี้ถ้าอาจารย์ทายแบบนี้ก็ขอให้ระมัดระวังแค่นั้นเอง ถ้าเป็นไปได้ลงทุนอย่าเพิ่งลงทุนเป็นหมู่คณะอย่าเพิ่งลงทุนหลายๆคนถ้าเป็นไปได้ให้ทำคนเดียวก่อนช่วงนี้นะแล้วถ้าธุรกิจดีจะเปิดขายหุ้นก็ว่ากันทีหลังว่าเช่นนี้ทีละขาอ้าวก็ถือว่าชาวราศีเมษได้บุญเก่าที่สร้างมา ทำให้ชาวราศีเมษตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ชาวราศีเมษเป็นชาวราศีแห่งความจริงใจ แล้วชาวราศีเมษ ได้ดิบได้ดีอย่างไรก็แล้วแต่เขาจะไม่ป่าประกาศว่าเฮ้ยเฮ้ย กูสำเร็จแล้วไม่เขาจะทำในแบบของเขา เขาไม่จำเป็นที่จะให้ใครมายอมรับ แล้วชาวราศีเมษเป็นคนที่มีเขาเรียกว่าเป็นคนกระตือรือร้นเป็นคนค้าขายใจใหญ่ ซื้อแฟบหนึ่งซองแถมอะไรแถม ไอโฟน สี่ แถมแบบนี้เลย แล้วถ้าตักบาตรถ้าทำบุญถ้ามีงานอะไรก็แล้วแต่ ไม่ทำหม้อแค่นี้ทำหม้อแค่นี้เลยเขาเรียกว่ากินกันทั้งจังหวัดชาวราศีเมษหัวจิตหัวใจใหญ่กว่าตัวอาจารย์ว่าแบบนี้อ่ะก็ถือว่า ดวงในเรื่องของดวงชะตาในเรื่องของคนอุปถัมภ์เขาเรียกว่าจะตกถังข้าวสาร อาจจะต้องโยงไปในเรื่องของความรักแต่ถามว่า ความรักครั้งนี้มันสมบูรณ์แบบไหมจำไว้ว่าความรักบนโลกใบนี้ไม่มีสมบูรณ์แบบ อ่ายังไงต้องมีอะไรซ่อนอยู่บางครั้งบางคราวเราอาจจะเห็นในคนนั้นเดินเป็นคู่โอ้อยากได้คู่แบบนี้จังเลย แต่ไอคนที่เป็นคู่ก็โอ้ไอ้เหี้ย อิจฉามือชิบหายเลยไปไหนมาไหนสบายชิบหายแล้ววะไปไหนมาไหนคนเดียว มันเป็นแบบนี้โลกใบนี้มันเป็นแบบนี้คนที่มีคู่อยู่อิจฉาคนที่โสดคนที่โสดอยู่อิจฉาคนที่มีคู่เป็นแบบนี้มันจะเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นอย่าไปคาดหวังความสมบูรณ์แบบบนโลกใบนี้อ่ะ ส่วนในเรื่องของใครที่ มีในเรื่องของการฟ้องร้องที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของกฎหมาย ในช่วงนี้ถ้าจะต้องใช้มือกฎหมายขอให้ดูหลายๆชั้นอาจจะถูกเอาเปรียบอาจจะถูกเสียเงินเสียทองมากกว่าที่เราคิด แล้วก็ให้ระวังลูกหลานบริวารทำความผิดแล้ว เขาเรียกว่าจะส่งผลร้ายให้กับตัวเราอ่ะอาจารย์ว่าแค่นี้ละกันเรื่องไม่ค่อยดีสิ่งที่วางไว้ถามว่าคนที่ทำธุรกิจบางคนอาจจะเป็นนักธุรกิจขายตรงขายตรงนี่ก็เลิศนะอาจารย์บอกว่าธุรกิจขายตรงเป็นธุรกิจอีกหนึ่งธุรกิจที่ถ้าทำจริงๆรวยได้ บางคนขายประกันบางคนขายเอ่อ อะไรวะ เป็นเซลล์อ่าบางครั้งบางคราวพูดไม่ถูกนะบางคนอาจจะเป็นทำขายเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับบ้านเป็นตัวแทนอะไรพวกนี้ถามว่าดีมากอาจารย์บอกเลยว่าธุรกิจที่อาจารย์พูดมาทั้งหมด ในช่วงนี้อะไรที่เกี่ยวกับสุขภาพอะไรที่เกี่ยวกับความสวยความงามจะปังมากๆว่าแบบนี้แล้วใครที่คิดจะลงทุนเกี่ยวเรื่องความสวยความงาม จะเปิดร้านผ่าตัดหน้าผ่าตัดนมผ่าตัดตูดอะไรพวกนี้เกี่ยวความความงามนะบอกได้เลยว่าเลิศบางคนอาจจะโยงความสวยความงามเข้ากับเรื่องของความเชื่อ แก้คิ้วร้อยล้านอะไรพวกนี้ได้หมดนะแล้วชาวราศีเมษสามารถที่ทำธุรกิจที่เกี่ยวโยงกับความเชื่อได้ดี ว่าแบบนี้ทีละขาแต่ชาวราศีเมษบางครั้งบางคราวเราอาจจะดูเป็นผู้ใหญ่ อาจจะมีความเข้มข้นในเรื่องของความจริงจังแต่บางครั้งบางคราวอาจจะต้องเหลือพื้นที่เล็กๆให้ความเป็นเด็กของเราอยู่บ้าง เป็นผู้ใหญ่ตลอดเนี่ยมันเหนื่อยบางครั้งมันก็เต้นแรงเต้นกาปัญญาอ่อนแม่งไปเลยมันโล่งดีนะเอาแบบนี้ละกันสำหรับชาวราศีชาวราศีเมษอาจารย์บอกเลยว่าชาวราศีเมษ ถ้าไม่ท้อแท้ถ้าหาความรู้ใส่ตัว ไม่ถึงบั้นปลายชีวิตร่ำรวยเป็นเศรษฐีอาจารย์ว่าแบบนี้นะถึงจะมีอุปสรรคอาจจะมีอะไรอยู่บ้างแต่ก็ขอให้ใช้ความอดทนรอคอยให้เป็นอ่ะว่าแบบนี้ วานต่อไปอ่ะถึงเรื่องอะไรวะเนี่ย เอาเป็นว่าในเรื่องของการงานการเงินถือว่าดีแล้วชาวราศีเมษจะได้พบเพื่อนเก่าๆหรืออาจจะได้ยินข่าวเพื่อนเก่าๆสมัยเด็กๆจะมีการรวมตัวกันอาจจะมีการรวมแก๊งกันแล้วเฮฮาปาร์ตี้ที่นะคะว่าแบบนี้ส่วนเรื่องของใครที่ทำธุรกิจเป็นกงสีอาจจะมีเรื่องราวอยู่บ้างอาจจะขัดแย้งกันอยู่บ้างแต่สุดท้ายจะลงรอยกันมีแปดไม้เท้าขึ้นมาถือว่าดีนะสิบถ้วยก็ถือว่าดีคนที่มีคู่อยู่แล้ว คนที่มีคู่อยู่แล้วก็ถือว่า ความสุข ยังมีอยู่จะสุขมากขึ้นนะแต่จำไว้ว่าความสุขถึงจะสุขสูงสูงเท่าไหร่ก็แล้วแต่สุดท้ายสิ่งนั้นก็จะกลับมาระดับเดิมถึงจะทะเลาะกันมีปัญหาอะไรสุดท้ายมันก็จะกลับมาระดับเดิมระดับเดิมอ่าเป็นแบบนี้นะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการเป็นอยู่ใครที่มีคู่อยู่แล้วขอให้ให้กำลังใจกัน ถ้าเขาปรึกษา เราไปว่าเขากำลังให้เกียรติเรา
กระเป๋าสตางค์สั่งรวยสุพิชยา รุ่นคลาสสิก หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท จากปกติ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท และรุ่นพรีเมียม สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาท
เขากำลังให้เกียรติความคิดเราเพราะฉะนั้นให้รับไว้ความคิดนั้นอาจจะถูกก็ได้หรือว่าผิดก็ได้แต่ขอให้รับไว้ก่อน อย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรไปอ้าวเอาเป็นว่าใครที่กำลังคิดจะทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องความสวยความงามทำได้เลยทำได้เลยความรักตอนนี้อาจารย์บอกเลยว่าชาวราศีเมษคนที่โสดอยู่อาจารย์บอกว่าจะมีคนอุปถัมภ์แต่จริงๆลึกๆแล้วชาวราศีเมษแทบจะไม่ได้รู้สึกอะไรกับความรักเลยระหว่างเงิน ครอบครัวความรักความรักอยู่หลังท้ายอาจารย์บอกว่าชาวราศีเมษเป็นแบบนี้ แล้วชาวราศีเมษทำดีมักจะไม่มีคนเห็นแต่ ตัวของเขาบอกแล้วว่าทำอะไรก็แล้วแต่ฉันไม่ต้องประกาศให้ใครรู้ว่าฉันกำลังทำอะไรอ่าว่าแบบนี้นะว่าแบบนี้อ่าแล้วว่ากันต่อไปมีห้าเหรียญขึ้นมาหมายความว่าชาวราศีเมษอย่าพึ่งหน้ามืดตามัวให้ใครยืม สตังค์ เพราะจะไม่ได้คืนแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์อาจารย์บอกแบบนี้ นะแล้วก็ให้ระวังเรื่องของอะไร การเกี่ยวโยงกับชาวต่างชาตินะอาจจะมีแบบไอ้หล่อว่าเฮ้ย หล่อตาแล้ว นะ คุยไปคุยมาแชทไปแชทมาแชทไปเสียตังค์ หลงคารม ใครที่เจอเคสแบบนี้ใครที่เจอแบบโอ้รักหวานชื่นเหลือเกินฉันฉันต้องการเธอ darling darling เอ่อ I need you I need you โอที่รักโอที่รัก ระวังเลยนะจะโดนหลอกอาจารย์บอกแบบนี้ชาวราศีเมษเฉพาะชาวราศีเมษจะเจอแบบนี้เพราะฉะนั้นถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้ขอให้ ปัดทิ้งไปก่อน มันจะ ทำให้พวกเรารู้สึกว่าทำให้เรารู้สึกว่าโอ้ย ผู้ชายคนนี้อ่อนโยนเหลือเกินดูดีเหลือเกินสุดท้ายมันจะดราม่าตามหลัง และต้องเสียเงินเสียทองอ้าวอาจารย์ว่าแบบนี้แล้วกันว่าไปส่วนเรื่องของหวยอาจารย์บอกว่าชาวราศีเมษเนี่ยจะได้โชคได้อาจจะได้โชคได้ลาภกับคนผิวอวบแล้วก็ ส่วนในเรื่องของคนอุปถัมภ์บอกเลยว่าคนอายุมากจะอุปถัมภ์ อ่าเป็นไพ่ปิดท้ายเป็นไพ่สรุปถือว่าดีไหมดีเลยทีละขาเพราะฉะนั้นชาวราศีเมษบางครั้งบางคราวอยู่เฉยๆสิ่งดีๆก็เข้ามาบางครั้งบางคราวอยู่เฉยๆความซวยก็เข้ามานะชาวราศีเมษทำงานเหนื่อย แต่ก็มักจะไม่เห็นเงิน เพราะฉะนั้นถ้าทำงานเหนื่อยแล้วไม่เห็นอะไรแปลว่าเราทำผิด มีบางอย่างที่มันผิดอยู่อาจารย์บอกแบบนี้อ้าวแล้วใครที่ทำใครที่กำลังคิดว่าอาจารย์เทพหนูอยากจะได้รถหนูจะได้หรือเปล่าภายในสิบห้าวันนี้จะได้ภายในสิบห้าวันนี้ในเรื่องของรถจะได้บ้านภายในสิบห้าวันนี้อาจารย์บอกแบบแบบนี้เลยใครที่อยากได้บ้านใครที่อยากได้รถจะสมหวัง สมหวังนะครับทีละขาอ่าว่ากันต่อไปแล้วใครที่ อยากจะประกาศขายบ้านบ้านที่ดินมหาเศรษฐีอาจารย์สร้างอยู่แล้วส่วนเรื่องของเว็บไซต์ เว็บไซต์เข้าไปที่ Google แล้วก็พิมพ์คำว่าเทพที่ดิน T I N แล้วก็ตัว T อ่า T top อ่าแล้วก็ ดิน D I N จุด C O M com com เทพที่ดิน ดอท คอม เอาไปโพสต์เข้านะอาจจะมีรหัสถ้าไม่เข้าใจก็เดี๋ยวจะมีพี่นพเนี่ยกำลังจะทำให้พวกเราเข้าไปใช้งานได้ง่ายขึ้นอาจารย์บอกแบบนี้นะเอาตามนี้ละกันส่วนคนที่ ส่วนคนที่กำลังจะขึ้นบ้านใหม่คนที่กำลังจะ เปิดสำนักงานใหม่เปิดโรงงานใหม่เรื่องของการดู ฤกษ์ดูยามมีความสำคัญนะจำไว้ว่าคำว่าฮวงจุ้ยคือลมกับน้ำเป็นเรื่องของการดูชัยภูมิเป็นเรื่องของการดู อะไรกันฤดูกาลแค่นั้นเองเรื่องของการเกษตรเรื่องของการตั้งผังบ้านตั้งผังเมืองเป็นแบบนี้นะแต่ในความเชื่อของเราก็มีลึกกว่านั้นอีกสำหรับชาวพุทธของเราหรือว่าคนไทยแม้กระทั่งคนจีนคนญี่ปุ่นก็มีความเชื่อแบบนี้เพราะพวกเราเหมือนจะสายเลือดเดียวกันด้วยซ้ำคนจีนกับคนไทย นะ ที่อาจารย์ศึกษาประวัติศาสตร์มาคนไทยก็ไหลมาจากลุ่มแม่น้ำไหลมาจนเป็นคนไทย ลองสังเกตดีๆลองสังเกตดีๆอ้าวว่ากันต่อไปทีละขาใครที่กำลังจะจัดบ้านใหม่การจัดบ้านที่ดีที่สุดคือการทิ้งให้แยะที่สุดจะดีไม่ได้หมายความว่าเฮ้ยแม่งของเต็มนี่เลยแต่ย้ายจากอีกที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่ง ไม่มีการเปลี่ยนแปลงมันเหมือนการที่เราเอาขยะ อยู่ข้างบ้านทางขวาทางขวามือย้ายไปอยู่ซ้ายมือมันก็ ยังเป็นขยะอยู่ดีเพราะฉะนั้นถ้าให้ดีคือทิ้งขยะอันนี้ไปเลยอะไรที่เป็นขยะอะไรที่ใช้แล้ว แล้วเราไม่ได้แตะมันเลยแปลว่ามันทำหน้าที่ของมันเสร็จแล้วอย่าไปงก คนขี้เหนียวไม่รวยจำไว้เลย เคล็ดลับมีอยู่แค่นี้คนขี้เหนียวคนขี้ตืดไม่รวย อ่ะเรื่องของการจัดบ้านว่ากันว่ากันต่อไปส่วนในเรื่องของการตั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจารย์แนะนำว่าปีนี้ถ้าเป็นไม่ได้ให้ชาวราศีเมษ ขอพรกับปู่ท้าวเวสสุวรรณ หรืออาจจะพก ไว้ในกระเป๋าสตางค์นี่ก็ได้ ท้าวเวสสุวรรณเป็นเทพนะสามารถใส่ที่กระเป๋าสตางค์ได้ใส่ไว้หลังเคสโทรศัพท์ได้มีหลายๆท่านบอกว่าอาจารย์เทพอาจารย์เทพ ทำมาเรียบร้อยหรือยังสร้างมาเรียบร้อยหรือยังไม่น่าเกินสิ้นเดือนนี้ อ่ะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทซื้อแจกลูกแจกหลานซื้อเป็นของขวัญตัวเองปกปักรักษาทรัพย์สินให้เรานะจริงๆนะถ้าเกิดเป็นของจีนเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของอะไรที่จะต้องมีการแข่งขันอะไรที่จะต้องมีการต่อสู้อะไรที่ต้องเดินทางไกลๆ ไม่ว่าจะเป็นเซลล์ไม่ว่าจะเป็นอะไรที่ active อาจารย์บอกเลยว่าถ้าเป็นของคนจีนก็คือไฉสิงเอี้ยะไฉสิงเอี้ยะมีสององค์ เจ้ากงหมิงนะเป็นยักษ์ถือ ถืออะไรวะถือหอกนะเหยียบตัวเสือเหยียบพวกเนี้ยนะเป็นเขาเรียกว่าสายบู๊แต่ถ้าเกิดสายหวานนะจะได้สายหวานสายหวานก็คือปีการของคนจีนเป็นแบบนี้แต่ถ้าเกิดเป็นของคนไทยของคนไทยก็คือท้าวเวสสุวรรณ ท้าวเวสสุวรรณไปเหอะนะเขาเรียกว่าเป็นหนึ่งในสี่ของจตุมหาราชิกที่ดูแล สวรรค์ ปกปักรักษาเขาเรียกว่าปราบมารปราบอสูรกายแล้วทำให้เรามีโชคมีลาภแคล้วคลาดปลอดภัยเป็นแบบนี้นะแต่ถ้าใครกำลังจะทำร้านใหม่อาจารย์แนะนำสามองค์นี้เลย สามองค์เป็นไตรภาคีแห่งโชคลาภสำหรับทางศาสนาพุทธของเราองค์แรกถ้าจะตั้งนะเอาไว้องค์กลางเลย พระศิวลีพระศิวลีไว้องค์กลางแล้วขวามือของพระศิวลีเป็นพระสังกัจจายนะซ้ายมือขององค์พระศิวลีเป็นพระบัวเข็มหรือว่าพระอุปคุตพระอุปคุตเป็นพระโบราณเขาเรียกว่าเกิดในยุค พระเจ้าอโศกมหาราชเป็นพระเก่าพระแก่มีความมีความศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างมากอ้าวอาจารย์ว่าเท่านี้ละกันส่วนในเรื่องของ อ่ะว่ากันถึงเรื่องของสีสีที่ถูกโฉลกแล้วนำโชคนำลาภมาให้ชาวราศีเมษได้แก่สีแดงสีแสดสีชมพูอ่ะสีส้มสีแสดด้วยสีแสดมีสีส้มสีแสดสีเดียวกัน อาจารย์บอกเคล็ดลับแบบนี้ดีกว่า ใครที่อยากจะเปลี่ยนฐานะทางการเงินวิธีที่ง่ายที่สุดเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์ทรงยาวง่ายสุด อาจารย์ได้ศึกษากับหนังสือเล่มนี้มาก็เรียกว่าเอาจนแบบละเอียดยิบ คุณคาเมดะบอกว่าเศรษฐีเขามีการดูแลเงินแบบ ไม่เหมือนคนทั่วไปคุณคาเมดะเป็น เป็นผู้ตรวจสอบบัญชีนักธุรกิจทุกคนต้องมาถูกเขาตรวจสอบแล้วเขาเฝ้าสังเกตว่าทำไมนักธุรกิจคนที่ประสบความสำเร็จถึงมีบุคลิกคล้ายๆกันใช้ของคล้ายๆกัน ใช้กระเป๋าสวย อ่าแต่กฎของมันคือกฎคูณสองร้อยเท่าหมายความว่าถ้าวันนี้ใช้กระเป๋าทรงยาวราคาเท่าไหร่ก็แล้วแต่ให้เอาราคาของกระเป๋าคูณกับสองร้อยนั่นคือรายได้ต่อปีของเรานี่คือกฎของการคำนวณของคุณคาเมดาตัวนี้อ่ะไหนๆพูดก็พูดกันเลยเชียว สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย ตัวพรีเมียม แล้วแต่ละใบไม่มีเหมือนกันบอกเลยว่าลายจะแตกต่างกันทุกคนจะมีแค่อย่างละใบบนโลกใบนี้ เช่นเดียวกันตัวนี้ตัวคลาสสิก หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย แต่อาจารย์ขยับให้มันใหญ่ขึ้นแล้วนะเขาเรียกว่ากระชับขึ้นใส่เงินได้มากขึ้น วันนี้ ถ้าใครอยากจะเก็บเงินอยู่บางคนเก็บเงินไม่อยู่บางคนทำธุรกิจไม่ปังสักทีไม่ดีสักทีลองเปลี่ยนมาใช้กระเป๋าสตางค์ทรงยาวสุพิชยากระเป๋าสตางค์สั่งรวยแล้วถ้าวันนี้อยากจะให้ลูกให้หลานอยากจะให้คนพิเศษเราหาเงินเก่งเก็บเงินอยู่ เปลี่ยนมาใช้กระเป๋าสตางค์สุพิชยากระเป๋าสตางค์สั่งรวย เอาเท่านี้ทีละขาอ่ะว่ากันต่อไปใคร เอาแค่นี้ละกัน สรุปแล้วเรื่องการเงินการทองขอให้ระแวดระวังนะแล้วก็ชาวราศีเมษจะได้รับการอุปถัมภ์อุ้มชูจากผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ใหญ่จะให้โอกาสทำธุรกิจนะเพราะฉะนั้นเราก็จงเป็นคนที่เขาเรียกว่าตรงไปตรงมาทำอะไรที่มันมีความซื่อสัตย์แล้วอย่าลืมเรื่องความกตัญญูกตัญญูหรือว่าความซาบซึ้งไม่ว่าจะเป็นความซาบซึ้งกับเพื่อนความซาบซึ้งกับคนรักสิ่งเล็กๆน้อยๆขอให้ขอบคุณ กตัญญูต่อบ้านต่อเมืองชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ยึดไว้แค่นี้ บางคนอาจจะมีขั้วตรงข้ามกับอาจารย์เทพแต่อาจารย์ไม่ไม่ได้สนใจตรงนั้นเพราะอาจารย์จะไม่ยุ่งกับการเมือง อ่าการเมืองจำไว้ว่าเขาไม่ได้รักเราอาจารย์ไม่ได้โจมตีเขานะพวกเขาทำเพื่อตัวเองลองสังเกตเข้าไปลึกๆจริงๆเขาทำเพื่อตัวเองทั้งนั้นเขาไม่ได้ทำเพื่อพวกเรา เราอาจจะได้บางส่วนที่ดีเข้ามาในชีวิตแต่ถามว่าตลอดไปไหมไม่ไม่ อาจารย์บอกแบบนี้อ่ะเอาเป็นว่าขอให้ซื่อสัตย์กับสิ่งนี้แล้วจะทำให้เราได้รับพรอันประเสริฐแล้วจะได้ทุกสิ่งทุกอย่าง ใจที่จิตใจที่อาจารย์อยู่จะมีแต่คำว่าขอบคุณมีแต่ความซาบซึ้งแต่คนที่กำลังแข่งแย่งคนขี้ฉาหรือว่าคนที่คิดไม่ดี สภาวะหัวจิตหัวใจมีแต่อะไรที่มันมีแต่เชื้อโรคมีแต่แบคทีเรียที่ราคาอ่ะเพราะฉะนั้นขอให้เราเป็นคนกตัญญูยังไงก็เจริญร่ำรวยเอาว่าแค่นี้ใคร อ่ะแผงแฮร์รี่หายไปไม่เป็นไรอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวบอกหวยก่อนบอกหวยก่อนใคร เออช่วงนี้ฝนตกหนักไหนใครนะ มึงก็ต้องระแวดระวังด้วยเออมีโอกาสก็พกพาทิฟฟี่หน่อยกูเนี่ยรอดตายได้เพราะทิฟฟี่ในไข่ ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์หรอกแต่กู กูรักทิฟฟี่แล้วกันกูว่ามึงแค่นี้ เออ อืมทิฟฟี่แผงสีเขียวเม็ดยาสามชั้น กูรอดตายได้เพราะทิฟฟี่สมัยตอนที่กูเรียนหนังสือไอ้ไข่ กูไม่มีแม้แรงที่จะพาร่างตัวเองไปซื้อยาเพื่อนกูเนี่ยคนเนี้ยชื่อว่าไอ้เหลิมเนี่ย เออ มันซื้อยามาให้กูเออสองสองเจ็ดช่วงนี้มันจะเลขเบิ้ลว่ะสองสองเจ็ดจากไอ้ไข่ ใช่กูรอดตายได้เพราะอะไรทิฟฟี่มันมีทั้งยาลดไข้มีทั้งยาลดน้ำมูกมีทั้งยาแก้แพ้เอ้ยมันโคตรวิเศษวิโสเลยกูจะบอกให้ เออแดกเข้าไปเฮ้อะไข่เอ้ย ไตเตยพังช่างแม่งมันมียาช่วยหมดแหละสมัยเนี้ยต่อไปมนุษย์อายุจะยืนยาวนู่นแหละร้อยกว่าปีกูบอกเลย ปลูกถ่ายอวัยวะได้หมดทุกอย่างแฮร์รี่คืออะไรแฮร์รี่คืออาหารเสริมบำรุงร่างกายผู้ชายใช้เสริมสร้างสมรรถภาพทางเพศสำหรับผู้ชายโดยเฉพาะซึ่งช่วยให้ที่รักขาของคุณกลายเป็นสามีใหม่ได้ในทันทีหลังทาน อย่างหำเหิมปลูกได้ใหม่หมดเออถ้ามันไม่แข็งก็กินแฮร์รี่สิกินแฮร์รี่แค่นี้เอง เออกินแล้วหำแข็งกินแล้วหำโด อืม อ่าใช้ได้หมดคนอายุสี่สิบเนี่ยบอกได้เลยว่ากูว่าหย่อนกูก็เฝ้าสังเกตว่าไอ้เหี้ยเอ้ยทำไมของกูมันมันมาแล้วมันก็ไปวะเดี๋ยวแม่งก็เหี่ยวเดี๋ยวแม่งก็โดมันเป็นยังไงวะอ๋อมันเป็นเรื่องของเซลล์ในร่างกายที่มันมีความเสื่อมนะแล้วถ้าเกิดปรับเซลล์ทำไงอะปรับเซลล์ เอ เอส ซี แอล เอ เอส ซี แอล ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารมัลติพลัสกินเข้าไปแล้วจะช่วยในเรื่องของเซลล์ทำให้ร่างกายเขาเรียกว่าร่างกายดีขึ้นปรับสมดุลได้ดีขึ้นบางครั้งบางคราวเตาปรมาณูในร่างกายเราเรื่องของระบบเผาผลาญมันอาจจะ เขาเรียกว่าอะไร พังพังหรือไม่ก็ต้องต้องเขาเรียกว่ามันก็ล่วงโรยลาเสื่อมโทรมนะก็ต้องใช้สิ่งเหล่านี้ช่วยหำก็เช่นเดียวกันใช้แฮร์รี่ช่วยหลายๆท่านบอกอยากจะเทพอยากจะรับไปขายได้ไหมได้อาจารย์กำลังทำภายเดือนเนี่ย ตั้งใจว่าทำให้เสร็จแล้วถ้าเกิดใครจะเป็นตัวแทนหรือว่าอะไรทั่วโลกสามารถได้หมดนี่กำลังจะส่งไปที่เอ่อประเทศอะไรวะ สวีเดน เอาให้คนสวีเดนเนี่ยแม่งหน้าเดินแข็งชี้หน้ากันทั่วซอยจัดมาแบบนี้อ้าวเอาแค่นี้ละกันใคร กินได้กินเสร็จปีเสร็จนะถ้ามันยังไม่ลงใช่ไหมตากผ้าไอ้เหี้ยอ้าวเท่านี้ละกัน หลายๆท่านที่ได้กระเป๋าสตางค์สั่งรวยไปแล้วบอกว่าอาจารย์เทพ อาจารย์เทพมึงไม่มีเป็นเซตเหรอเป็นเซตอะ อาจารย์จัดมาแล้วจัดมาแล้ว สีม่วง สีราชินีที่ละขา กระเป๋าถือ กระเป๋าถือที่ละขาโอ้โหแมทชิ่งกันโอ้โหมันเข้าอย่างกับปีกับคุยที่ละขามันสวยงามมันสวยงามเลิศเลยนะหลายๆท่านบอกว่าอาจารย์เทพอยากได้กระเป๋าถือที่มันเป็นเป็นเป็นเซตได้ไหมนี่อาจารย์ก็เลยจัดมาอ่ารุ่นเรนูอเล็กซานเดอร์เรนูอเล็กซานเดอร์หกหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย หกหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยที่ละขาสีเขียวนาคาสีเขียวนาคีสีเขียวพญานาค อ่า สวยทุกใบที่ราคาสวยทุกใบเลิศเลยทุกใบอ่ะถ้าช่วงนี้ไม่ไม่ไม่ทำมาค้าขายก็ไม่มีแดกนะครับที่ราคาที่ราคาสีส้มโอ้โหแม่งสวยอย่างกับนางงามจักรวาลนางงามจักรวาลที่ราคาแล้วนายช่างที่เย็บกระเป๋าเป็นงานหัตถกรรมนายช่างระดับประเทศนะขออาจารย์เนี่ยนายช่างชั้นสูงเลยคัดมาแบบฝีมือ top top ของประเทศมาเย็บกระเป๋าดีๆให้พวกเราใช้รับประกันหนึ่งร้อยปีรับประกันการเย็บการการเย็บหนึ่งร้อยปีที่ราคา หกหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย อ้าวเอาเท่านี้แล้วกัน